ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเฮโรอีนเป็นชื่อยาเสพติดที่คุ้นหูคนไทยมากที่สุดโดยเฉพาะเฮโรอีนตาสิงโตเหยียบโลกจากผู้ค้าระดับโลกนามขุนส่าหรือจางซีฟู แต่หลังหมดยุคขุนส่าและประเทศไทยแก้ปัญหาแบบถูกวิธีทำให้เฮโรอีนห่างหายไปจากวงการกระทั่งในห้วงสิบกว่าปีมานี้ยาบ้ามาแรงแซงทางโค้งรวมทั้งไอซ์ที่ระยะหลังๆจับได้ครั้งละหลายสิบกิโลมูลค่าคิดเป็นราคาขายหลักร้อยล้านบาท แต่จากการลงพื้นที่แพร่ระบาดของยาเสพติดกลางกรุงเทพอย่างสน.ห้วยขวางทีมล่าความจริงกลับพบการเสพและขายเฮโรอีนกันอย่างกว้างขวางโดยตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนจนถึงปัจจุบันมีสถิติการจับกุมนับสิบคดี ทั้งครอบครองเพื่อจำหน่ายและครอบครองเพื่อเสพ เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าการกลับมาได้รับความนิยมของเฮโรอีนเนื่องมาจากมีราคาถูกมีเงินแค่ไม่กี่ร้อยบาทก็สามารถหาซื้อมาเสพได้แล้ว
เฮโรอีนเนี่ยเด็กและเยาวชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายไม่ อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราคาราคาที่ถูกมากมีเงินสามร้อยก็สามารถซื้อได้แล้วอะไรเงี้ยซื้อมามั่วสุมกันได้ มันถูกเพราะว่าเกรดที่วัยรุ่นในห้วยขวางเราเนี่ยครับที่ใช้เนี่ยมันเป็นเกรดความบริสุทธิ์ต่ำ นะครับซึ่งเปรียบเทียบ กับเกรดอื่นๆแล้วเนี่ย มันคุณภาพมันด้อยมาก
สถานการณ์น่าวิตกยิ่งขึ้นเมื่อตรวจสอบอายุของผู้เสพและผู้จำหน่ายเฮโรอีนพบว่าเป็นกลุ่มเยาวชนที่มีอายุอยู่ในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเท่านั้นและพฤติกรรมการเสพก็ไม่ธรรมดาพวกเขาฉีดเฮโรอีนเข้าเส้นกันกลางที่สาธารณะอย่างไม่แคร์สายตาใคร
ที่ห้วยขวางเราพบเนี่ย ตั้งแต่สิบห้า สิบหกอะไรเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการเสพ นะครับเสพเข้าไปแล้วไม่ไม่นับรวมถึงว่าคนที่จำหน่าย วิธีเสพของเขาก็คือว่า ไปซื้อมาใช่ไหมครับแล้วก็ นี่เลยครับที่แฟลตที่แฟลตก็มั่วสุมกันตามบันไดบันไดครับแล้วก็วิธีการเขาคือมีเข็มฉีดยาซึ่งฉีดเข้าสู่ร่างกายนะครับสร้างความเดือดร้อนเพราะว่า ไปมั่วสุมกันตรงบันไดซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะขึ้นห้องขึ้นแฟลตเนี่ยเขาขึ้นไม่ได้ก็มีการร้องเรียนมาบ้าง ก็มีความเป็นห่วงอย่างมากเพราะว่าการแพร่ระบาดของเฮโรอีนในห้วยขวางเนี่ยส่วนมากอยู่ที่เด็กและเยาวชนซึ่งอายุไม่ถึงยี่สิบปี นะครับ เมื่อมีการจับกุมทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการทำสถิตินะครับทำสถิติ ไว้นะครับเพื่อ เป็นตัวชี้วัดว่าการสถานการณ์แพร่ระบาดเนี่ยมันไปถึงไหนแล้ว
สถานการณ์การแพร่ระบาดในระดับพื้นที่สอดคล้องกับข้อมูลที่เก็บรวบรวมโดยสำนักงานปปส.ซึ่งสถิติการจับกุมเฮโรอีนมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างชัดเจน นับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปัจจุบัน จับกุมได้ สี่ร้อยสี่ คดี ผู้ต้องหา สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ปริมาณของกลางที่ยึดได้สูงถึง สองร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ที่น่าสนใจคือผู้ต้องหาส่วนใหญ่เป็นผู้ค้าและผู้เสพหน้าใหม่ และเป็นเยาวชนถึงร้อยละยี่สิบ ข้อมูลจากปปส.ยังระบุอีกว่าการแพร่ระบาดเฮโรอีนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีแหล่งจำหน่ายและกระจายสินค้าอยู่ในย่านซอยนานา รวมถึงแฟลตดินแดงและพื้นที่ใกล้เคียง ทำการการแถลงข่าวจับกุมยาบ้าและไอซ์ล็อตใหญ่แทบจะรายวัน การกลับมาแพร่ระบาดของเฮโรอีนจากการซื้อขายรายย่อยในชุมชนกำลังเป็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ หรือนี่คือการปรับตัวของขบวนการค้ายาเสพติดเพื่อต่อสู้กับการปราบปรามของภาครัฐ ดนุพลนิวาเวศถ่ายภาพ อนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ ทีมล่าความจริง นาว ยี่สิบหก รายงาน